ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ ມາພົບກັບຊ່ອງ Yub Avern เช่นเดิมเช่นเคยเนาะ วันนี้คอยสิพาทุกคนไปเบิ่งไปชมอ่าการเฮ็ดนำ้อ้อยเนาะ จากต้นอ้อยนะเขาเฮ็ดเขาปั้นเนาะ ด้วยวิธีของชาวบ้านในเขตชนบทเนาะพี่น้องเนาะเขาเฮ็ดเนาะโอเค ไปติดตามกันได้เลยเนาะ นี่เฮาสิพาเบิ่งนี่ นี่ก็แม่นอ้อยเนาะอ้อยที่เฮาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเลยเนาะพี่น้องเฮาล้างเรียบร้อยเนาะพี่น้องล้างสะอาด หลังจากนั้นเฮาจึงมาปั้นเนาะมาปั้นด้วยวิธีของสมัยบูฮานสมัยดั้งเดิมเนาะวิธีเฮ็ดอ่านำ้อ้อย มันเป็นอ้อยนะเฮามามีวิธีการ โอเคบัดนี้เฮาสิเบิ่งวิธีปั้นนี่ เห็นบ่เขาปั้นแบบนี้แหละเนาะปั้นเอาน้ำมัน นี่แหละเขาเอิ้นว่าสมัยปฐมบูฮานเพราะว่าบ่มีจักรปั้นเขตนอกเขตนาเฮาก็เฮ็ดแบบนี้แหละเนาะเจาะต้นไม้แล้วก็ใส่ไม้อันนี้นะปั้นเอาเนาะแล้วก็มัดเสือกเหยียบเอาเนาะตอนนี้ก็เวลาสิบโมงเนาะสิบโมงโอ้แมงต่อนี่ เห็นบ่น้ำมันไหลย่อยๆน้ำมันออกหลายอยู่น้ำมันนี่ก็แม่นเอาสังกะสีมาใส่เนาะแต่สมัยก่อนยังบ่ทันมีสังกะสีเขาจะเอาไม้พุ่งนะเขาตัด เขาโต้งน้ำมัน ເຮົາຕ້ອງປັ້ນແບບນີ້ແຫຼະເນາະ ມັນບໍ່ມີຈັກປັ້ນຄືໃນເມືອງເນາະ ນີ້ເຫັນບໍ່ນ້ຳມັນ ນ້ຳມັນໄຫຼລົງມາ ແຕ່ວ່ານີ້ມັນຄ່ອນຂ້າງເປື້ອນເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ແມ່ນເຮົາຊິກິນ ເຂົາເຮັດໃສ່ ເຂົາເອົານ້ຳມານີ້ແລ້ວກໍໄປຕົ້ມເນາະ ຕົ້ມແລ້ວເຮັດ ອັນເຂົາຫຼົ່ນໃສ່ຢາສູບ ຢາສູບແຫ້ງເນາະ ແຕ່ເຂົາຕົ້ມນ້ຳມັນນີ້ໃຫ້ມັນແບບມັນໜຽວໆແດ່ ຈະເອົາ ເຂົາຈຶ່ງເອົາໄດ້ເນາະ ເຮັດກໍຄ່ອນຂ້າງລຳບາກແລ້ວເນາະ ສ່ຳຊາຊິໄດ້ ມັນໄຫຼແຫ້ງເນາະ ນ້ຳມັນ ມື້ນີ້ເຮົາມາເບິ່ງອັນນຳ້ອ້ອຍ ອ້ອຍເນາະ ຕົ້ນອ້ອຍตัวเขาปั้นแล้วเนาะ นี่เห็นบ่ นี่แหละ นี่ ต้นอ้อยตัวเขาปั้นเรียบร้อยนะ ซ้ำจักปั้นคือกันนั่นแหละเนาะ เนาะ มันบ่มีน้ำแล้วอันนี้ แห้งดี นี่ปะประมาณ สี่ห้ามื้อนี่จูดได้แล้ว โอ้แมงต่อนี่ลายขนาดเนาะ เด็กน้อยนั่งเบิ่ง นี่ เขาเอาไม้อันนี้เสียบ เสียบไม้อันนี้ให้มันขึ้นเทิงเนาะ เวลาเราตำอันนี้เราปั้นเราจึงยันลงเนาะ เขาต้องมีวิธีนะเฮ็ดนี่ ถ้าบุคคลใดแบบบ่มีความสามารถก็เฮ็ดบ่ได้คือกันได้อันนี้ จักปั้นอยู่แถวบ้านเฮาเป็นจั่งซี้แหละเนาะ ອັນນີ້ແມ່ນກະພາເນາະ ກະພາທີ່ເຂົາເຈະໄວ້ ເຫັນບໍ່ ອັນນີ້ถ้าเขาเฮ็ดใส่ยาสูบหั่นเขาจะบ่ล้างเนาะ ตัดมาจากป่าจากดงเขาก็หรือว่าจากสวนเนาะเขาก็มาปั้นเลยเนาะ ถ้าว่าเฮาสิเฮ็ดอันนำ้อ้อยแต่เฮาสิกินหั่น เฮาต้องล้างก่อนนี่ล้างให้มันสะอาดแล้วจึงมาปั้นเนาะ อันนี้ทุกคนฮู้บ่นี่ คุ้นๆอยู่นี่นะเขาเอิ้นว่าบังยาสูบเนาะ บังยาสูบบ่มีอาแดงเนาะอยู่เขตนอกเขตนาเขาจะใส่แบบนี้แหละเนาะ นี่น้ำมันเขาปั้นแล้วมาต้มให้มันเหนียวแล้วก็มาใส่กับยาสูบแห้งที่เราตากไว้เนาะ น้ำนี่มันขุ่นแห้งนะเราบ่ได้ล้างมัน คันล้างนำ้อ้อยให้มันสะอาดแน่ ต้นมัน ล้างต้นมัน ทุกคนน่าจะบ่เคยเห็นมาก่อน แต่ข้อยนี่เคยเห็นอยู่เนาะ เพราะว่าเกิดมาอยู่บ้านนอกบ้านนานี่รู้จักแต่น้อยแหละ แต่ว่าสำหรับคนในเมืองนี่อาจจะบ่รู้จักดอกวิธีเฮ็ดแบบนี้ วิธีปั้นอ้อยเนาะ ນີ້ຕົວເຮົາລ້າງໄວ້ເນາະ ທີ່ເຮົາໄດ້ສະເໜີໄປກ່ອນເນາະ ເຮົາລ້າງໄວ້ເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນນຳ້ອ້ອຍທີ່ເຮົາຈະກິນເນາະ ເຮົາຕ້ອງລ້າງໄວ້ກ່ອນເນາະ ເນາະ ນີ້ກໍແມ່ນລູກສາວເນາະ ລູກສາວຜູ້ປັ້ນອ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລູກສາວເພິ່ນເນາະ ນີ້ເຮົາປັ້ນແລ້ວນີ້ ຈັກໜ້ອຍກໍເອົາເມືອ ເມືອຕົ້ມເນາະ ເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍປ່ຽນກັນແຫຼະ ປ່ຽນກັນປັ້ນເນາະ ເມື່ອກີ້ນີ້ແມ່ປັ້ນ ອັນນີ້ລູກສາວອີກເພິ່ນປັ້ນອີກເນາະ ຫຼັງຈາກເຮົາປັ້ນແລ້ວຈຶ່ງມາຕົ້ມເນາະ ໂອເຄ ຕິດຕາມເບິ່ງ ຈັກໜ້ອຍເຮົາຊິມາຕົ້ມເນາະ ຕົ້ມແລ້ວກໍຜົນສຸດທ້າຍຈະເປັນແນວໃດກໍສາມາດຕິດຕາມເບິ່ງຍາວໆເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ກໍຈະແມ່ນພື້ນ ພື້ນທີ່ເຮົາມາດັງໄຟເນາະ ເຮົາຕົ້ມນຳ້ອ້ອຍທີ່ເຮົາປັ້ນແລ້ວເນາະ ນີ້ຕອນນີ້ເຮົາກໍກຳລັງຈູດໄຟແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂຸດໃນດິນເນາະ ເຮົາເຮັດເນາະ ນີ້ນີ້ເຮົາຕົ້ມໄວ້ເນາະ ນຳ້ອ້ອຍທີ່ເຮົາປັ້ນເມື່ອກີ້ນີ້ແຫຼະເນາະ ນ້ຳມັນລັກສະນະຢາກຂຸ່ນໆແດ່ເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາຕົ້ມຈັກໜ້ອຍຈົນມັນໜຽວມັນກາມເນາະ ນີ້ຕອນນີ້ມັນກໍກຽມກາມແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນຊິກາມກາມແລ້ວ มารอลุ้นเบิ่งนำกันว่ามันสิกามเป็นจั่งใดจักหน่อยเนาะ นี่ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วเนาะ เราตักแล้วเนาะ จากหม้อที่เราต้มไว้เนาะ มันกามแล้วเนาะ เราตักมาใส่นี่นี่ เห็นบ่ เบิ่งสิลองซีม
Atas dang đờ nhà
ว่ามันกามเนาะ เห็นบ่นี่นี่
Adi cho anh già học hay
มันกาม
hay mà ta rồi tí cho ta bà
แต่หวานนะ
bang
อืม กามแหละ
ตามแล้ว ดังแปร ดัง อ้าว.